สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้าแคมปิ้งนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Westhunter รุ่นนี้จะเป็นรุ่น WHT สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ SFIR FFP เป็นรุ่นเส้นเส้นเลนขยายตามซูมนะครับ ตัวท่อนี้ ท่อนี้ สามสิบ มิลนะครับ หน้าเลนสี่สิบสี่ ตัวหน้าเลนก็จะมี ตัวลดแสงนะครับนี่ครับ เนี่ยเนี่ย ตัวนี้ตัวตัวลดแสงนะฮะ หน้าเลนเขานะครับ หน้าเลนส์สี่สิบสี่ท่อสามสิบเป็นตัวปรับนอก นะฮะปรับสูงต่ำซ้ายขวาปรับ Zero ตัวนี้ปรับหลาด้านข้างนะครับ เนี่ย เป็นตัวปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องช่องไฟนะฮะช่องรังถ่าน ตัวนี้ไฟก็มีสีเดียวคือสีแดงนะครับปรับความสว่างของแสงได้ประมาณ อ่า น่าจะหกระดับนะครับ เนี่ยถึงหกระดับนะครับนะฮะตัวกล้องนี่จะแก๊สไนโตรเจนนะฮะกันน้ำ กันหมอกกันฝ้าได้ดีนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวอ่าปรับอัตราขยายนะครับนี่ หนึ่งถึงอ่าโทษทีครับสี่ถึงสิบหกเท่านะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลนตานะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับแต่ถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับใช้งานนะครับ รุ่นนี้เขาจะมีแนบสปริงด้วยนะฮะเนี่ย แนบสปริงก็จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกของปืนนะที่มี recoil สูงๆนะครับนะฮะ เป็นตัวซับแรงกระแทกได้ดีเลยนะนะครับ แนบสปริง body สวยงามนะเป็นกล้องขนาดกลางนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวกล้องเนี่ย เส้นเลนเขานะครับ นี่ เส้นเลนเป็นไฟสีแดงเห็นไหมฮะแบบนี้นะครับเนี่ย สีแดงสีเดียวนะครับปรับความสว่างของแสงได้หกระดับนะครับ ตัวน้ำหนักของเขานะฮะน้ำหนักของตัวกล้องอยู่ที่ น้ำหนักของตัวกล้องหนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กรัม นะฮะความยาวก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรนะครับนะครับ ชุดนี้สำหรับชุดของแถมเขานะครับ ประกอบไปด้วยนะฮะ วงล้อนะฮะ เป็นวงล้อ ไว้สำหรับปรับปรับหลาด้านข้างนะครับ เนี่ย แล้วก็น็อตยึดนะอีกชุดหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น็อตไว้นะฮะผมก็ลองให้ลูกค้าดูก่อนนี่ครับ เนี่ยแต่แถมวงล้อปรับหลา ให้หนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับปรับง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องติดก็ได้นะถ้าไม่ชอบนะครับ แถมวงล้อ สำหรับปรับหลาหนึ่งตัวน็อตยึดปากแก L หนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝานะครับ เป็นฝากระดกนะครับ เปิดปิดหน้าหลังหนึ่งชุดนะครับ นะของแถมนะครับ ก็จะมีผ้านะฮะพร้อมคู่มือ พร้อมใบรับประกันของเขานะครับครบชุดนะครับ ผ้าหนึ่งผืนนะครับ นะฮะคู่มือการใช้งานหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็จะมีฐานนะครับ ฐานนี้ใช้หนึ่งก้อนเดี๋ยวแถมให้สองก้อนนะครับเป็นของ Panasonic นะครับแถมให้นะครับ ก็มีระดับน้ำสำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับนะครับ ขาแข็งแรงนะครับ เป็นขาแข็งแรงน็อตคู่นะหนึ่งชุดนะครับ ขาก็มีแบบขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับนะฮะแจ้งมาทางร้านจัดให้นะครับขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ เลเซอร์นะครับเลเซอร์แดงนี่ แถมให้นะฮะของแถมนี่เพียบเลยนะฮะเลเซอร์แดงเนี่ย หนึ่งตัวนะครับนะฮะ สำหรับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะฮะ ถ้ามีปัญหานะครับสินค้าไม่ตรงปกนะครับนะฮะ ทางร้านก็ ยินดีรับคืนภายในเจ็ดวันนะครับนะครับ แต่ถ้าสินค้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนนะครับ ทางร้านก็จะเคลมนะครับหรือเปลี่ยนตัวมาให้เลยนะครับนะครับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับราคาก็นะครับตัวนี้นะฮะตัว Westhunter WHT สี่สิบหกคูณสี่สิบสี่ SFIR FFP เส้นเลนขยายตามซูมนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องทางช่องทางในการติดต่อนะครับก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะฮะ เบอร์มือถือนะครับนะ ไอ ดี ไลน์นะครับหรือว่า เข้าชมเข้าไปรับชมสินค้าในเว็บไซต์แล้วนะมีเป็นพันรายการเลยนะครับสินค้านะครับนะก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ มีทั้งพวกกล้องติดปืนพวกเลเซอร์ไฟฉายหรือว่า พวกอุปกรณ์ป้องกันตัวนะครับนะมีครบชุดเลยนะครับนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ